คุณจะเชื่อไหม ผู้ชายคนหนึ่งเช่าภูเขาทั้งลูกเพื่อเลี้ยงหมู สามสิบ ตัว แต่เมื่อเขาทิ้งไว้ ห้า ปี กลับมาครั้งนี้เขาก็เจอสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริง บางสิ่ง อยู่ใต้ดิน และรอเขามานาน สายตาของมันสีแดง และมันกำลังจ้องเขาอยู่ คุณคิดว่าเขาจะรอดไหม หรือว่าภูเขาลูกนี้ จะกลืนเขาไปทั้งเป็น เช้าตรู่บนภูเขาที่เคยครึกครื้นด้วยเสียงหมู อากาศเย็นบาดผิวเหมือนใบมีดบาง กลิ่นดินชื้นหลังหมอกหนาทำให้ชายหนุ่มต้องกลั้นหายใจเบาๆ เขายืนมองพื้นที่ที่เคยเช่าไว้ทั้งลูก ภูเขาที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยคอกไม้ เสียงหมู สามสิบ ตัวเคยวิ่งส่งเสียงก้องสะท้อนหุบเขา แต่วันนี้ ความเงียบคืบคลานเข้ามาเหมือนเงาดำ คล้ายซ่อนอะไรบางอย่างไว้ใต้ผืนดิน ชายหนุ่มก้าวช้าๆ รองเท้าเหยียบหญ้ารกหนาที่สูงถึงหัวเข่า ละอองน้ำบนใบไม้แตะแก้มเย็นเยือกจนเขาขนลุก กลิ่นคาวบางอย่างลอยออกมาจากลึกในป่า กลิ่นที่เขาจำได้ดี กลิ่นที่ไม่ควรหลงเหลือหลังจากทิ้งไว้ห้าปีเต็ม เขากลืนน้ำลาย ลมหายใจหนักขึ้น หัวใจเต้นแรงจนดังในหูเหมือนกลองกระแทกซ้ำ เขาผลักกิ่งไม้ใหญ่ที่ขวางเส้นทาง ก่อนภาพตรงหน้าเผยออกอย่างช้าๆ ภาพที่ทำให้เขาตัวแข็งทื่อ คอกหมูเก่ากลายเป็นซากไม้ผุ แต่ด้านในมีรอยหัวขนาดใหญ่ลากยาวบนพื้นดิน รอยที่มีลักษณะเหมือนถูกขูดด้วยเขี้ยวมหึมา เขาชะงัก รู้สึกได้ถึงลมแผ่วเบาแตะต้นคอ เหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลังในระยะที่ใกล้เกินไป กลิ่นสาบแรงจนแสบจมูก กลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นหมู แต่เป็นกลิ่นสัตว์บางชนิดที่เขาไม่เคยเจอในชีวิต เขาหันกลับอย่างช้าๆ ปลายเท้าสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ และทันทีที่สายตาเห็นสิ่งนั้น ร่างเขาก็แทบหยุดหายใจ ใจเหมือนถูกบีบจนแน่นจนแทบแตกออก ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ร่างแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยสายลมเย็นที่พัดสวนขึ้นมาจากหุบเขา เงาดำขนาดใหญ่กำลังก้าวออกมาจากหลังต้นสนโบราณ เงาที่สูงเกือบเท่าหลังคาคอกหมูเก่า เสียงหอบลึกต่ำดังราวกับมาจากห้วงใต้ดิน ชายหนุ่มกลืนน้ำลายจนเสียงดังในความเงียบ ผิวหนังบนแขนลุกเป็นตุ่ม สายตาเขาพยายามปรับให้ทันกับรูปร่างตรงหน้า ขนหยาบสีคล้ำปกคลุมทั้งตัวของมัน ยาวจนร่วงเป็นเส้นเกลื่อนพื้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ คือดวงตาสองดวงที่ส่องแสงสีเหลืองเข้มดั่งถ่านไฟ มันมองตรงเข้ามาในดวงตาเขา มองนิ่ง มองลึก เหมือนกำลังอ่านความคิดทุกอย่างในหัว กลิ่นคาวแรงขึ้นอย่างฉับพลัน กลิ่นที่ผสมทั้งดินชื้นและเลือดเก่า จนปลายลิ้นเขารับรสโลหะขมอยู่ในปาก เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบใต้เท้ามัน ก้าวหนึ่ง ช้าและหนัก เหมือนตั้งใจให้เขาได้ยิน ชายหนุ่มถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้าเตะกับหินก้อนหนึ่ง เสียงหินกระทบดังสะท้อน จนสิ่งมีชีวิตนั้นชะงักเพียงเสี้ยววินาที เขาไม่รู้ว่าควรวิ่งหรือควรยืนนิ่ง กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงจนเจ็บ หัวใจเต้นรัวจนหน้าอกสั่น สายตาเขาเลื่อนลงไปยังพื้น ก่อนเห็นรอยเท้าขนาดมหึมาที่เหยียบทับรอยหมูเก่า รอยลึกเป็นหลุม ลึกเกินกว่าสัตว์ปกติจะทิ้งไว้ และข้างๆรอยนั้น มีบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ กระดูกหมูจำนวนมากกองซ้อนกัน แต่ไม่ใช่แบบที่สัตว์ทั่วไปกิน ทั้งหมดถูกกัดจนเป็นรอยฟันยาวและคม ราวกับฟันของสัตว์นักล่าที่เขาไม่อาจจินตนาการได้ เสียงลมพัดขึ้นจากด้านหลังอีกครั้ง แต่คราวนี้ลมนั้นอุ่น อุ่นจนผิดปกติ อุ่นเหมือนเป็นลมหายใจของบางสิ่งที่อยู่ใกล้กว่าเดิม เขารู้สึกได้ว่ามันเข้ามาใกล้จนเกือบแตะหลังเสื้อ เสียงหอบลึกชัดเจนขึ้น ลมหายใจนั้นพ่นลงบนต้นคอเขา แผ่ว หนัก สม่ำเสมอ กลิ่นสาบร้อนผะอืดผะอมจนเขาแทบสำลัก สายตาเขาเบิกกว้าง นิ้วสั่น ร่างกายเหมือนสูญเสียแรงทั้งหมดในครั้งเดียว และตอนที่เขาคิดว่าคงไม่กล้าหันกลับไป เสียงครางต่ำลึกก็ดังขึ้น เหมือนเสียงทักทายจากบางสิ่งที่รอเขามาตลอดห้าปี เสียงนั้นใกล้เสียจนใบหูเขาสั่น ใกล้เสียจนเขารู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่ยืนหลังเขา ไม่ได้ตั้งใจปล่อยให้เขากลับลงจากภูเขาลูกนี้ง่ายๆ เขายืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยน้ำหนักของสายตาที่เขายังไม่เห็น แต่รับรู้ได้ลึกถึงกระดูกสันหลัง ลมหายใจอุ่นร้อนยังคงพ่นซ้ำลงบนต้นคอ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนเสียงเครื่องจักรเก่า แต่แฝงด้วยอารมณ์บางอย่างที่เขาไม่อาจอ่านได้ ชายหนุ่มกัดฟันแน่น รู้สึกถึงรสเลือดจางๆในปาก เสียงหัวใจดังจนเหมือนกำลังจะพังออกจากหน้าอก เขารวบรวมความกล้าเพียงเสี้ยววินาที ก่อนค่อยๆหันหน้าไปทีละน้อย ทีละองศา เหมือนกลัวว่าการเคลื่อนไหวเร็วเพียงนิดเดียว จะปลุกสัญชาตญาณนักล่าให้ตื่นเต็มที่ เมื่อสายตาเขาเริ่มเห็นเสี้ยวแรกของสิ่งนั้น ลมหายใจเขาก็สะดุด ขนตามต้นคอยืนชัน เหมือนถูกมือเย็นจัดลูบย้อนขึ้นมา ใบหน้าใหญ่โตของมันอยู่ห่างไม่ถึงหนึ่งศอก ขนหยาบรอบปากเปื้อนสีแดงคล้ำ ดวงตาสีเหลืองเข้มกระพริบเพียงครั้งเดียว แต่แววภายในคมจนเหมือนแทงผ่านถึงหัวใจเขา เขาเห็นเขี้ยวยาวโผล่จากมุมปาก คมจนสะท้อนแสงเย็นๆของยามเช้า เขี้ยวที่ใหญ่กว่ามีดล่าสัตว์ของเขาเสียอีก ร่างกายเขาสั่นจนขามีแรงพาเขาถอยเพียงครึ่งก้าว แต่สิ่งนั้นก้าวตามอย่างง่ายดาย เพียงก้าวเดียว ก็ใกล้ยิ่งกว่าเดิม มันโน้มศีรษะลงเล็กน้อย สูดดมเสื้อเขา เสียงสูดนั้นดังลึก รุนแรง เหมือนกำลังตรวจสอบว่าเขาคือใคร และเหมาะสมกับอะไรบางอย่างหรือไม่ ชายหนุ่มมองขึ้นไป ก่อนได้ยินเสียงจากบนเนินใกล้ๆ เสียงที่ทำให้เลือดในกายเขาหยุดไหลไปชั่วคราว กึกกึกกึก เสียงเหยียบกิ่งไม้ หลายเสียง หลายฝีเท้า เดินลงมาจากความมืดของแนวป่าบนยอดภูเขา เขาหลุดหายใจออกมาสั้นๆ มือข้างหนึ่งกำเสื้อของตัวเองแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เงาร่างหลายเงาเริ่มปรากฏ แต่ละเงาสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ ขนหยาบยาว ดวงตาสีเหลืองที่สะท้อนแสงเหมือนสัตว์เพิ่งออกล่า พวกมันยืนล้อมรอบเขาอย่างช้าๆ ก้าวอย่างระมัดระวัง ราวกับไม่ต้องการให้เหยื่อแตกตื่นก่อนเวลา แต่ในแววตาของพวกมัน ไม่มีความหิว ไม่มีความเกรี้ยวกราด มีเพียงความอยากรู้อยากเห็น เหมือนกำลังจ้องใครสักคนที่กลับมาหลังจากรอนานเหลือเกิน ชายหนุ่มได้ยินอีกเสียงหนึ่ง เสียงที่ไม่ใช่ของสัตว์ ไม่ใช่เสียงคำราม แต่เป็นเสียงโลหะกระทบกันเบาๆใต้พื้นดิน เขาก้มลง และมองเห็นบางอย่างกระพริบแสงอยู่ใต้ดินใกล้ปลายเท้า เหมือนเหรียญโลหะเก่า เหมือนสิ่งที่เขาฝังไว้เมื่อห้าปีก่อน สิ่งที่เขาเคยลืมไปแล้ว สิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะมีใครหรืออะไรก็ตามเดโอขึ้นมาได้ ในเสี้ยววินาทีนั้น ดวงตาสีเหลืองของสัตว์ตรงหน้าก็ขยับ เหมือนมันรู้ว่าเขานึกถึงอะไร เหมือนมันรับรู้ได้ถึงความลับที่เขาไม่เคยบอกใคร และก่อนเขาจะทันได้ขยับตัว หนึ่งในสัตว์เหล่านั้นก็เงยหน้า ปล่อยเสียงคำรามต่ำลึก เสียงที่ฟังดูไม่ใช่การขู่ แต่เหมือนเป็นสัญญาณเรียกบางอย่างใต้พื้น พื้นดินเริ่มสั่นเบาๆ สั่นจนกรวดเล็กๆกระดอน สั่นจนหัวเข่าเขาอ่อนแรงลงอีกครั้ง และเขารู้ทันทีว่า สิ่งที่อยู่ใต้ดินกำลังตื่นลืมตาขึ้นมา เพราะการกลับมาของเขาเอง แรงสั่นสะเทือนคืบคลานจากใต้ฝ่าเท้า เหมือนหัวใจของภูเขากำลังเต้นช้าๆ แต่หนักหน่วงพอให้กระดูกทุกชิ้นในร่างเขาสั่นตาม ชายหนุ่มกลั้นลมหายใจ เสียงสั่นนั้นขยายตัว รุนแรงขึ้นทีละวินาที เหมือนกำลังคืบคลานเข้าใกล้ผิวโลกมากขึ้นเรื่อยๆ สัตว์รูปร่างใหญ่รอบตัวเขายืนนิ่ง นิ่งจนผิดธรรมชาติ ดวงตาสีเหลืองทั้งหมดจับจ้องไปยังพื้นดิน เหมือนกำลังรอใครบางคนที่จะโผล่ขึ้นมา จู่ๆลมเย็นจัดก็พัดวูบผ่าน ลมหนาวที่มีเสียงแหลมเหมือนโลหะเสียดกัน ชายหนุ่มรู้สึกได้ทันทีว่าอุณหภูมิรอบตัวลดลงกระทันหัน เหงื่อเย็นเกาะทั่วแผ่นหลัง ทั้งที่อากาศบนภูเขาเงียบสงบเมื่อครู่ รอยแยกเล็กๆเริ่มโผล่ขึ้นบนผืนดิน ดินยุบลงเหมือนถูกดึงจากข้างล่าง เสียงปะตุเบาๆดังขึ้น และกลิ่นดินเก่าผสมกลิ่นสนแห้งก็พุ่งขึ้นมาอย่างแรง ชายหนุ่มยกเท้าถอย แต่สัตว์ที่ยืนขวางด้านหลังกลับขยับมาปิดทาง ร่างของมันสูงใหญ่จนบดบังแสงอาทิตย์ เงาของมันคลุมตั้งแต่ไหล่ถึงส้นเท้าเขาอย่างมิดชิด เขากัดฟันแน่น พยายามสูดลมหายใจเข้าลึก แต่กลิ่นคาวจากลมหายใจของสัตว์รอบตัวทำให้เขาแทบสำลัก รอยแยกบนพื้นดินขยายกว้างขึ้น ดินสองข้างยุบตัวลงเหมือนถูกมือยักย้ายเปิดออก แล้วบางอย่างก็โผล่ขึ้นมา แผ่นโลหะโบราณ มีรอยสลักเป็นวงกลมซ้อนกันหลายชั้น ตรงกลางมีสัญลักษณ์เดียวกับเหรียญที่เขาเคยฝังไว้ สัญลักษณ์ที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงลายสวยงาม แต่ตอนนี้มันกำลังส่องแสงอ่อนๆสีแดงเข้ม เหมือนหัวใจที่กำลังเต้นช้าและหนัก แสงนั้นสะท้อนบนดวงตาของสัตว์รอบตัว ทำให้แววตาพวกมันดูดุร้ายขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันก็คล้ายมีความเคารพ เหมือนกำลังยืนต่อหน้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ชายหนุ่มหอบหายใจ ความทรงจำเก่าๆเริ่มวาบกลับมา ภาพวันที่เขาฝังเหรียญโลหะนั้นลงในคอกหมู วันที่เขาเหลือทิ้งทุกอย่างไว้บนภูเขา ในวันที่หมูของเขาเริ่มตายทีละตัว โดยไม่รู้สาเหตุ เสียงสั่นจากใต้ดินหยุดลงกระทันหัน รอยแยกนิ่ง โลหะโบราณยืนชูขึ้นมาเพียงครึ่งหนึ่งของแผ่น ส่องแสงสีแดงสม่ำเสมอ เหมือนสายตาที่กำลังมองเขาอยู่ และทันทีที่เขาขยับเท้าจะถอย สัตว์ตัวที่ใหญ่ที่สุดก็ก้าวเข้ามาขวาง มันยกหัวขึ้น ส่งเสียงครางต่ำ เสียงที่ฟังดูเหมือนคำสั่ง สัตว์ตัวอื่นทั้งหมดขยับพร้อมกัน จัดระยะล้อมรอบเขาอย่างชัดเจน ไม่มีช่องทางไหนให้วิ่งหนี เขายืนใจสั่น สายตาจับจ้องไปที่โลหะแผ่นนั้นอย่างไม่อาจละสายตาได้ ค่อยๆตระหนักว่ามันไม่ใช่เพียงแผ่นโลหะธรรมดา เพราะจากใต้ดิน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น ฟังเหมือนคำพูด ฟังเหมือนเสียงคน เสียงที่เรียกชื่อเขาชัดเจน เสียงที่ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น และเขาก็รู้ทันทีว่า สิ่งที่ตื่นขึ้นมาใต้ดินนั้น ไม่ใช่เพียงสิ่งมีชีวิต แต่เป็นสิ่งที่เขาเคยปลุกโดยไม่ตั้งใจ เมื่อห้าปีก่อน หัวใจชายหนุ่มเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาก้มมองโลหะแผ่นนั้นอีกครั้ง แสงสีแดงเข้มส่องประกายราวกับมีชีวิต สัญลักษณ์บนผิวโลหะเริ่มหมุนช้าๆ หมุนเป็นวงกลมอย่างต่อเนื่อง เหมือนกำลังเรียกพลังบางอย่างจากใต้ดิน ดินรอบๆแผ่นโลหะสั่นสะเทือนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แรงกว่าเดิม กรวดเล็กๆกระเด็นขึ้น ต้นไม้เล็กโอนเอ็นไปตามแรงสั่น สัตว์ตัวใหญ่รอบตัวเขาเริ่มส่งเสียงคำรามประสาน ต่ำลึก ก้องกังวาน เหมือนกำลังสวดเรียกใครบางคน แต่เป็นเสียงที่ชายหนุ่มไม่เคยได้ยินจากโลกนี้มาก่อน กลิ่นคาวแรงยิ่งขึ้น ผสมกับกลิ่นโลหะร้อนที่ทำให้เขาแทบหมดสติ ปลายลิ้นรับรสโลหะและเลือดเก่า ปากแห้งจนพูดไม่ได้ แล้วจากใต้ดิน สิ่งนั้นก็โผล่ขึ้นมาทั้งตัว ร่างสูงใหญ่ ปกคลุมด้วยเกล็ดสีดำมันวาว หัวมีเขายาวสองข้าง ดวงตาสีแดงดุจเปลวไฟ มันยืนตัวตรงกว่าผู้ชายทุกคนที่เคยเห็น มือเล็กแต่ปลายเล็บคมราวกับดาบ ลำตัวเต็มไปด้วยรอยแผลเก่าที่ดูเหมือนรอยสักของนักล่าโบราณ ชายหนุ่มรู้สึกถึงความร้อนจากร่างนั้น แม้จะอยู่ห่างหลายเมตร เหมือนลมหายใจของมันลวกผิวเขาโดยตรง สัตว์รอบตัวทั้งหมดก้มหน้าลง เหมือนคุกเข่าต่อสิ่งที่เพิ่งปรากฏ เขายืนตัวแข็ง สมองพยายามประมวลผล แต่ทุกอย่างดูเกินจินตนาการ ห้าปีที่ผ่านมาทำให้เขาลืมไปแล้วว่า สิ่งที่เขาฝังไว้บนภูเขานั้น ไม่ใช่เพียงของสะสมโบราณ แต่เป็นประตูสู่สิ่งที่เขาไม่ควรยุ่งเกี่ยว เสียงคำรามต่ำดังอีกครั้ง ครั้งนี้เหมือนเป็นคำสั่ง สัตว์ทั้งหลายหันไปตาม แต่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวเกินความจำเป็น ชายหนุ่มถอยหลัง แต่เท้าชนกับซากคอกหมูเก่า เสียงไม้ผุกรอบขอบคอกดังกรอบแกรบ เขาหยุดก้าว สายตาไม่ละจากร่างยักษ์ย้ายด้านหน้า จู่ๆ ร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วชี้ไปที่ชายหนุ่ม แสงสีแดงบนโลหะโบราณส่องสว่างรุนแรงขึ้น เหมือนสะท้อนกับพลังของสิ่งมีชีวิตนั้น เสียงกระซิบใต้ดินดังอีกครั้ง ฟังเหมือนเป็นคำสั่ง และเหมือนเตือน เจ้าคือผู้ปลุกเราเอง ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิด เหงื่อไหลซึมตามใบหน้า แต่ไม่สามารถละสายตาจากร่างนั้นได้ ทันใดนั้น สัตว์รอบตัวเขาก็ก้าวถอยไปอย่างช้าๆ เปิดทางให้ชายหนุ่มยืนตรงหน้าแผ่นโลหะ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆโน้มตัวลง ดวงตาแดงส่องประกาย ลมหายใจร้อนพุ่งเข้ามาใกล้จนเขารู้สึกได้ และในวินาทีนั้น ชายหนุ่มตระหนักว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกเสียงคำราม ทุกแรงสั่นใต้ดิน ทุกสัตว์ที่ยืนล้อมรอบ ล้วนเกิดจากเขาเอง จากการตัดสินใจเล็กๆที่เขาคิดว่าไร้ค่าเมื่อห้าปีก่อน แต่ตอนนี้ ผลลัพธ์นั้นกำลังเผชิญหน้ากับเขาเต็มๆ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆโน้มตัวลงต่ำ สายตาสีแดงลึกกวาดมาที่ชายหนุ่ม เหมือนกำลังเจาะลึกเข้าไปในทุกความคิด ทุกความกลัว ทุกความลับที่เขาพยายามเก็บไว้ ลมหายใจร้อนพัดมาสัมผัสใบหน้าเขา ราวกับไฟที่เผาผิวช้าๆ แต่เขาไม่สามารถถอยหลังได้ เพราะสัตว์รอบตัวทั้งหมดยังยืนล้อมเขาไว้แน่น เหมือนสร้างกรอบกั้นไม่ให้เขาหนี เสียงกระซิบจากใต้ดินดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนเหมือนพูดอยู่ในหูเขา เจ้าคือผู้เลือก เจ้าคือผู้ปลุกเรา มือใหญ่ของร่างยักษ์ย้ายยกขึ้น ช้าๆ ปลายนิ้วยาวคมเหมือนเล็บเสือ แต่ลงบนแผ่นโลหะโบราณ ทันใดนั้น แสงสีแดงบนโลหะก็สว่างจ้า แพร่กระจายไปทั่วพื้น เหมือนภูเขาทั้งลูกถูกเผาเป็นไฟสีแดง ชายหนุ่มรู้สึกถึงแรงดึง แรงดึงจากโลหะ จากร่างยักษ์ยาย จากสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ราวกับกำลังดึงเขาเข้าไปสู่โลกอีกด้านหนึ่ง สัตว์รอบตัวเขาส่งเสียงคำรามพร้อมกัน ต่ำ หนัก ก้องสะท้อนจนคลื่นเสียงสั่นไปทั่วหุบเขา เขาขยับเท้าไม่ได้ หัวใจเต้นรัว เลือดสูบฉีดจนแทบระเบิด สมองเต็มไปด้วยความกลัว แต่ก็เต็มไปด้วยความสงสัย สงสัยว่าความลับทั้งหมดนี้คืออะไร ทันใดนั้น ร่างยักษ์ย้ายเอียงศีรษะ เสียงคำรามต่ำกลายเป็นเสียงที่ชายหนุ่มเข้าใจได้ เจ้าคือผู้เฝ้าประตู และวันนี้ เจ้าจะรู้ชะตากรรมของตนเอง พื้นดินใต้เท้าเขาเริ่มยุบตัว ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนกำลังลอย ลอยขึ้นเหนือพื้น ร่างกายเหมือนหนักขึ้นแต่เบาไปพร้อมกัน สัตว์รอบตัวค่อยๆก้มตัว ทุกสายตายังคงจับจ้องเขาไม่ละ แผ่นโลหะแดงระเบิดแสง ร้อนแรงจนเขาต้องหลับตา แต่ความร้อนนั้นไม่เผาเขา กลับทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่อยู่ใต้ดิน บางสิ่งที่รอเขามานานห้าปี เสียงกระซิบดังใกล้ๆใบหูเขา เปิดใจ รับรู้ เธอไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป ชายหนุ่มรู้สึกถึงพลังไหลผ่านร่าง เหมือนเลือดและลมหายใจของภูเขาไหลรวมเข้ามาในตัวเขา เขาเห็นภาพวิญญาณของหมูสามสิบตัวที่เคยเลี้ยง หมูเหล่านั้นไม่ได้ตาย แต่ถูกแปลงสภาพ กลายเป็นเงาสีแดงเรืองแสง ล้อมรอบแผ่นโลหะ และหมุนเป็นวงกลมตามพลังของร่างยักษ์ย้าย เขาก้าวเท้าออก แต่ไม่ได้ถอยหลัง ร่างกายเขาเคลื่อนไหวเอง ราวกับมีแรงบางอย่างควบคุม และเขาเริ่มเข้าใจ ว่าภูเขานี้ และสิ่งที่อยู่ใต้ดิน ไม่ได้เป็นเพียงภูเขาเก่า แต่เป็นประตู สู่โลกที่เหนือจินตนาการ และเขาถูกเลือกให้เป็นผู้คุมประตูนั้น สัตว์รอบตัวก้มศีรษะ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆถอยออก ปล่อยให้ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงกลาง โลหะแผ่นนั้นยังเรืองแสงสีแดง สายตาสีแดงของร่างยักษ์ย้ายส่องประกาย และชายหนุ่มรับรู้ได้ ว่าเขาไม่ได้เพียงกลับมาหาภูเขานี้ แต่กลับมาสู่ชะตากรรมของตัวเอง ชะตาที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป ลมหายใจเย็นพัดผ่านเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ลมธรรมดา มันพัดพาเสียงกระซิบ เสียงคำสั่ง และเสียงหัวเราะต่ำลึกของสิ่งที่เขาปลุกขึ้น เขาเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ภายใน ความกลัวนั้นกลับผสมด้วยความตื่นเต้นที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน และเมื่อแสงสีแดงของโลหะส่องเข้าตาเขาเต็มๆ ชายหนุ่มก็รู้ว่า ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และภูเขานี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเช่นกัน ชายหนุ่มยืนนิ่งอยู่ตรงกลางภูเขา ร่างกายยังเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ครั้งนี้เขาไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆถอยห่าง สัตว์รอบตัวค่อยๆหายลับไปในเงาป่า เหมือนทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ เพียงแค่แผ่นโลหะสีแดงยังคงส่องแสงอ่อน เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังที่เขาเคยปลุกขึ้น ชายหนุ่มก้มลง แต่มือบนโลหะเบาๆ ความอบอุ่นไหลเข้าสู่ร่าง เหมือนภูเขาและสิ่งมีชีวิตใต้ดินยอมรับเขาเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นผู้คุมที่ได้รับเลือก ลมพัดอ่อนๆพัดผ่านต้นไม้ เสียงนกร้องระยิบระยับดังแว่วไกล หมอกบางๆค่อยๆลอยปกคลุมหุบเขาทำให้ภาพทั้งหมดชวนสงบ แต่ก็ยังคงความลึกลับไว้เบื้องหลัง ชายหนุ่มถอนหายใจลึก รับรู้ถึงความรับผิดชอบใหม่ที่อยู่ตรงหน้า เขาไม่เพียงกลับมาสู่ภูเขา แต่กลับมาพร้อมบทบาทใหม่ บทบาทของผู้เฝ้าประตู ของผู้คุ้มครองสิ่งลึกลับที่อยู่ใต้ดิน เขาหันมองวิวภูเขาที่ทอดยาวสุดสายตา หมอกคลอเคลียยอดไม้ และดวงอาทิตย์เริ่มส่องแสงอ่อน ทำให้โลกกลับมามีสีสันอีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขา ชายหนุ่มก้าวเดินไปยังแผ่นโลหะ พร้อมยอมรับชะตากรรมของตัวเอง พร้อมเปิดใจสู่สิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน และครั้งนี้ ภูเขาลูกนี้จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต ในความสงบ แต่ยังเต็มไปด้วยความลึกลับที่ไม่เคยจางหาย